เบิ่งบ่าวอ้ายเพิ่นเฮ็ดตูบเตรียมรอไว้ต้อนรับ FC มาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง หักเลย โอ้ย สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้กาน้องโตเกียวสิพามาเบิ่งบ่าวอ้ายเพิ่นเฮ็ดตูบเตรียมรอไว้ต้อนรับ FC มาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง ข้าวเฮากาเป็นข้าวฮอบที่ 2 นี่ออกฮวงกำลังงามเลยพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวสิพาไปเลาะเบิ่งข้าวเนาะ แล้วกะสิพามาเบิ่งบ่าวอ้ายเพิ่นเฮ็ดตูบ ป๊าดโธ่พี่น้อง ตูบใหญ่คักขนาด นั่งได้ประมาณ 20 คนพู้นแหละพี่น้อง เตรียมต้อนรับอย่างดีเนาะ อย่าลืม อย่าลืมเด้อพี่น้องที่เว้าไว้เนาะ ว่าไผสิมาเกี่ยวข้าวซอยหั้นเนาะ ข้าวฮอบสองเฮานี่คาดว่าจะได้เกี่ยวประมาณหลังออกพรรษาพี่น้องเนาะ ข้าวฮอบสอง ป๊า งามอีหลีพี่น้อง น้องโตเกียวเห็นแล้วกะดุ รู้สึกว่าดุพี่น้อง หมั่นเกี่ยวขนาดเลย เพราะว่ามันบ่มีหญ้า แล้วกะข้าวเพิ่นขึ้นฮวงงามพี่น้อง สิพาเบิ่งบ่าวอ้ายเพิ่นเฮ็ด
เมนูที่สิเฮ็ดให้ FC กินแม่นหยังเด้
FC ลองรีเควสมาเนาะ ถ้ามาเกี่ยวข้าวซอยเฮาอยากกินเมนูหยังพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้กินเนาะ นี่บ่าวอ้ายพี่น้อง กำลังเฮ็ดตูบ
สบายดี ก็เลยตูบนั่งเย็นเนาะ
ว้าว โตใหญ่ขนาดเนาะอ้าย
ใหญ่แล้ว นั่ง
เนาะ นั่ง 10 20 คนพู้นแหละนี่พี่น้อง คักขนาดเลย บัดมุงแล้วเพิ่นกะสิห่ม เฮ็ดอัน มุงใส่สังกะสีบ่ หรือใส่อันผ้าหญ้าเนาะ ใส่หญ้ามันจั่งเย็นเนาะ มันบ่ค่อยมีผ้าหญ้าพี่น้อง แต่ว่าหญ้าคาเฮาน่ะบ่อึด โห
สำหรับไผที่บ่อยากนั่งลุ่มก็สามารถนั่งอยู่เทิงได้
<laughs> นั่งอยู่เทิงต้นค้อก็ได้พี่น้อง สามารถนั่งได้เด้อเทิงกะ
ป๊าดโธ่ เมื่อวานนี้อัน แม่กับน้องน้อยเนาะ ไปซื้อไม้อยู่เซโนพี่น้องเอ๋ย
ป้อนใหญ่คักเนาะ ไม้เนาะ แผ่นหนาคักขนาดเลยพี่น้องนี่ มื้อนี้กะสิเฮ็ดเมนูสู่บ่าวอ้ายเพิ่นกินพี่น้อง เมนูแกงหน่อไม้เนาะ เดี๋ยวสิไปหาหน่อไม้อยู่เฮือนเฮานี่แหละพี่น้อง มาแกงสู่กิน บัดนี้สิพาไปเบิ่งข้าวก่อน
ไปเวียงจันทน์คิดฮอดแกงหน่อไม้จ้อย
ๆ แม่น เฮาไปเวียงนะ 3 คืน 4 วันเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยคิดฮอดอาหารบ้านเฮา ขนาดบ่ได้ไปเฮ็ดงานเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เฮาไปเฮ็ดงานเป็นเดือน 2 เดือนนะ ป๊าดโธ่ คือแฮงสิคิดฮอดบ้านกว่านี้เลย เป็นปี 2 ปีเนาะ ขนาดไปอันบ่ได้ฮอดทิตย์ ยังคิดฮอดเนาะลูกเนาะ อยากกินแกงหน่อไม้จ้อยๆพี่น้อง อยากกินอาหารบ้านเฮา อยากกินแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเก็บผักขะแยงเมือเลยมื้อนี้ โซนโซนโซนมานี่ลูก โอ้ย ไปเวียงกะคิดฮอดลูกจ้อยๆพี่น้อง คิดฮอดมารวย ข้าวเฮานี่สูงคัก แบบว่าไผที่สูงๆนะ เกี่ยวข้าวบ่ต้องย้านเจ็บแอวเลยพี่น้องเนาะ สมมุติน้องโตเกียวสูง 160 นี่ ยืนเกี่ยวก็สิประมาณนี้ พี่น้อง นี่เกี่ยวแบบ โอ้ย เอาฟ้า พี่น้องเบิ่งข้าวสูง สูงเกือบส่ำน้องโตเกียว ประมาณสูงประมาณ 158 ข้าวนี่
ส่ำน้องน้อย
ป้า <laughs> น้องน้อยพอดีเพียงหัวน้องน้อยเลยพี่น้อง ป้า ข้าวเฮาคือมาสูงคักแท้
พอดีน้องน้อยเกี่ยวไปหั้น เห็นแต่ข้าวติงๆอยู่
ป้า พี่น้อง แต่ว่าข้าวแนวนี้ค่ะ เพิ่นเอามาแต่บ้าน มื้อนั้นไผจื่อคลิปที่ว่าเฮาเมือบ้านป้าทาพี่น้อง เป็นเอื้อยของแม่เนาะ อยู่เมืองมหาไซ ไผจื่อคลิปนั้นที่ว่าน้องโตเกียวกับน้องน้อยไปหามข้าวนะพี่น้อง ลงมาจากเล้าเนาะ นั่นก็คือแนวข้าวที่เฮาแบ่งนำเพิ่น เป็นอันพี่น้องกันกับแม่เนาะพี่น้อง แนวข้าวนี่ก็ได้มาแต่บ้านป้า ตัวนี้พี่น้องเอ้ย หากะใส่ข้าวนี้ปีแรกเนาะ ข้าวหยังก็น้องน้อย
ข้าวอีก้อม
ข้าวอีก้อม ป้า พี่น้อง เป็นเม็ดน้อยๆ คล้ายๆข้าวไก่น้อยหั้นแหละ แต่ว่าอันเพิ่นเอิ้นข้าวอันอีก้อมเนาะ น้องโตเกียวสิเก็บผักขะแยงเมือไว้ใส่แกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ อย่าลืมเด้อ คอมเมนต์มา ถ้าไผมาเกี่ยวข้าว และอยากกินเมนูใดพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินเนาะ แกงหน่อไม้ใส่กะปูบ่ หรือว่าตำบักหุ่ง
ต้มไก่ใส่สมุนไพร
หรือว่าต้มไก่ใส่สมุนไพรอะ ปิ้งเป็ดบ่พี่น้อง เลือดแปงเป็ดบ่ บ่าวอ้ายเพิ่นเฮ็ดเป็นได๋ ใผอยากกินเมนูใดอย่าลืมเด้อ รีเควสต์มาเลย โอ้ย สั่งมางามแท้เด้ ข้าวนี่เนาะ <laughs> เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย ฮอบนี้คือสิได้หลายสอบอยู่พี่น้อง ขนาดนานั้นน่ะประมาณ 10 ไฮ่ ยังได้แปดสอบ แปดสอบ 10 สอบเนาะ นานี้บ่อยากสิเว้าเลยพี่น้อง
บ่อยากสิเว้าก็ต้องได้เว้า ขออวดหน่อยเนาะ ขออวดข้าวหน่อยนะวันนี้
อันนี้เป็นหน่อไม้บงหวานเนาะพี่น้อง แซ่บ แกงหน่อไม้บงหวานเนาะ นี่ อู้ หน่อพอดีแกงเลยพี่น้องนี่ แล้วกะสิมีแหนงมันเนาะ เฮาสิเอาแหนงมันไปแกงพร้อม ยามนี้แกงแหนงหนุ่งเนาะ
แม่น
เอามาทุบแล้วกะแกงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บ้านเฮา สดๆ จากกอแบบนี้แหละแกงแซ่บเนาะ หน่อไม้นี่คันไว้แฮมคืนก็บ่แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง ต้องหักมาใหม่ๆ แล้วแกงเลย มันจะได้รสชาติของหน่อไม้แท้ๆ นี่แหนงมัน นี่ อู้ นี่ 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 กำลังขึ้นเลยตัวนี้ นี่ ซุงพี่น้องนี่ อ่อนคักขนาดเนาะ ป้าแหนงใหญ่แท้อันนี้
น้อยสังไพ
น้อยสังไพพี่น้อง หน่อไม้แซ่บที่เฮาเอาไปแกงมันอ่อน มันหอม ป้า เอากอนี้จะมาพอเลย นี่ๆๆ
หน่อไม้น้ำหมอก
หน่อไม้น้ำหมอกพี่น้อง น้ำหมอกตอนเช้าหลายๆ เนาะ หมอกกำลังลงยามนี้พี่น้อง อยู่เขาเฮาแฮ่งเต็กยามเช้าเนาะ หมอกเต็มเลยอยู่เขาเฮานะพี่น้อง ปานฝนตก ใส่หน่อนี่
ข้างในเลย
โอ้ นี่ สุดยอดเลย
หน่อไม้น้ำหมอกหน่อสิบ่ใหญ่
แต่ว่าอ่อนแฮงเนาะ หมดหรือยัง ตึงแล้วนี่ เอาเลย เอากล้วยตึงแล้วพี่น้อง เอาเมือ ต้องตัดต้นด้วยนะเนี่ย ตัดต้นไปใส่ปุ๋ยมะพร้าวเลยเนาะ แล้วจะมาแบกเอา ตัดลงก่อน
เป็นหมีแพนด้าก่อนบัดนี้
กินไม้ไผ่เหรอ ได้ไหม
ใช่ ใช่
เพื่อครอบครัวเราทำได้ อ๋อ แหนงซะว่ายาวขนาดนี้โหน่ง ใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นหน่อเหี่ยวพี่น้อง มันแมง รู้สึกว่าน่าจะมีหนอนเนาะ หนอนไม้ไผ่ บ่หนอนเอ้ยก็ด้วง ด้วงไม้ไผ่ เฮาสิตัดลงมาเบิ่ง เพราะว่ามันแมงกินแล้ว แล้วเฮาบ่อยากเอาไว้ ตัดได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งเนาะ เลย
ลงมาแล้ว
โอ้ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เฮาสิมาเบิ่งด้วงกันเนาะบัดนี้ ด้วงไม้ไผ่ เพราะว่าเพิ่นเจาะเป็นฮูเป็นฮูเลย นี่ อ่อนขนาดเลยพี่น้อง มีไหม อ้าวคือบ่มี
ไม่มี
หนุ่งน้อยบอกว่าหนุ่งน้อยสิจัดการเองพี่น้องระวังระวังอ๋อแหน่งหลายขนาดเลยพี่น้อง แหน่งมีแต่แหน่งอวบๆโอ้ เอาก่อนนี้พอเลย ความสุข
โอ้
ง่ายๆที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทพี่น้อง หักเลย น้องน้อยหักเอา มันบ่ลงดอก โอ้ย ป้า พี่น้องเบิ่งแหน่งหน่อไม้ หักเลย มีแต่แหนงอวบๆป๊าด
เกือบหาย
<laughs> เกือบจนหาย ตอนนี้เฮากระปอกหน่อไม้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ มีแต่แหนงพี่น้องเอ้ยนี่ ทุบๆหน่อยนึงแล้วก็แกงเลยเนาะอันนี้ก็ผักสะแงงเก็บมาสดๆใหม่ๆจากนาพี่น้องผักสะแงงบ่อึดเลย ว้าหน่อไม้เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องไปบัดนี้เฮาสิไปแกงสู่เบาอ้ายแล้วก็ครอบครัวกินเนาะบัดนี้ไป แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแล้วพี่น้องบาดนี้ป้าโธ่เฮาทุบเนาะพี่น้องแกงหน่อไม้ทุบ เผ็ดมักเผ็ดหล่อลูกโดดป้า
สบายดี กินแกงหน่อไม้โตเกียวตัวน้องเฮ็ดแกงหน่อไม้ชูกินเที่ยง
มาพี่น้องแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเนาะแหนงหน่อไม้ทุบยามนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนี่
สบายดี
บ่าวอ้ายกับอัน อ้ายมาเฮ็ดเวียกซอยบ่าวอ้ายนะพี่น้องมาเฮ็ดตูบหั้นนะ
ซีมเบิ่งก่อนเด้อ
ไปกินอยู่ต้นค้อสองคนที่เพิ่นเตียงบ่พอกันนั่งเนาะ
โอ้แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง FC
เป็นไง
ไทยซีลาวหรือต่างประเทศ
หอม
กินแกงหน่อไม้เที่ยงนำไม่ว่าเด้อ
หน่อไม้กะ
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
แหนงใหญ่ๆใหญ่ๆแม่หน่อไม้อันน้ำหมอกพี่น้องตอนเช้าค่ะ น้ำหมอกหลาย คักแกงหน่อไม้ยามนี้
อืม
แหนงมันเนาะ
อ่อนนะมันเนาะ
อืม
กันบางเทนรอพี่น้อง
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงแซ่บแซ่บเนาะ
คัก
คัก
คักก็คือแซ่บ แซ่บคืออร่อย
อืม
<laughs>
หอมผักขะแยง แซ่บๆ
ไปเลาะเก็บผักอยู่ทุ่งนาฝั่งไทยมื้อนั้นผักขะแยงบ่มีซะแม่อึด
นาเฮาบ่อึดเนาะ
อยากได้ผักเล็บม้ามากินกับแกงหน่อไม้เด้ <laughs> งามเพิ่นแม่โอ้ย
ผักเลยมาค่ะ
กับผักอีฮีน
เฮาผัด
ยาวไข่ศอกไข่ศอก
มีผักสะแงงผัดบ่มีผักเลยมาได้เฒ่าแล้ว
แม่น เอาไว้เม็ดเพิ่นแก่เพิ่นอยากให้นางไปเก็บมาให้พี่น้องมาหว่านได้ไหมเนาะ
อืม
พี่น้อง FC เพิ่นว่าเอาต้นมาปลูกเลย
อืม
เขาชุกก็บ่เคยเอามาปลูกจักเทื่อพี่น้อง เอาเป็นไปเป็นต้นทำไมจะมันจะขึ้นหรือบ่เนาะ
ขึ้น
ขึ้นบ่
อืมท่านได้มา
ปลูกก็จะสิปลูกหม่องใดที่มันมีน้ำตลอด
พี่น้อง
เฮาก็ขุดแล้วก็
แหนงใหญ่
ขุดเป็นอ่างละมันมีน้ำเป๊กใส่
ปลูกจากกระซาม
เพิ่นมักอยู่น้ำแม่ต้นนี่ค่ะ มีน้ำหลายเพิ่นจังอยู่ว่าเพิ่นไร่นาเลยไร่นาเฮาขาดเขินน้ำเนี่ยจักสิอยู่บ่อยู่เนาะ ว่าอายรถตวดๆกันเลยพี่น้อง
หน่อไม้บง หน่อไม้บงนี่พี่น้องหวาน
บงหวานบ่
หอม
บงหวานแล้วหอมแซ่บ <laughs> ลมก็บ่พัดมาเลย
แกงหน่อไม้ใส่ปลาหนู สาวสุกเอามาพี่น้อง
ปลาหนู
จังหน่อยเพื่อนสิฟังพริกเนาะแกงใส่หนูหรือเปล่าค่ะ ปลาหนู
ปลาหน้าหนู
ปลาหนู
ปลาหนู
ปลาหยังค่ะ กับปิ้งปลาสลิดที่ FC เพิ่นเอาให้สาวสุกมาสู่ครอบครัวกินเนาะพี่น้องกะนัวกะแซ่บเด้
แซ่บเนื้อหลายพี่น้องเลยเนี่ย
กินกับตำแจ่วมันแจ่วจะเอาไว้ละ
แซ่บ
อืม บ่ได้เอาไว้ไผกินผักคุณเชิงนะ
เนาะเฮาเอาไว้ในบ่เห็นว่าเอาถ้วยปลา
สดน้ำ ร้อนๆอยากน้องน้อยว่าอยากกินแกงร้อนๆว่ะน้องโตเกียวว่าห้ามเป่าเด้อว่ะถ้าอยากกินร้อนๆเอา
ระวังลวกปากเนาะพี่น้อง
ไปเวียงจันทน์กินฮอดแกงหน่อไม้จ้อย
แม่น
โตเกียวน้องน้อยคันได้กินแกงหน่อไม้เฮียอยู่อันฝั่งไทยแฮ่งสิติดใจแซ่บกว่าหน่อไม้อันนี้
อืม
เพิ่นมีเพิ่นนั้นถ่ายลงนะพี่น้องมิดหน่ออวบๆขาวๆป้าอยากเด้
อยากลองกินได้เนาะ
กรอบๆนะ
อืม
หน่อเพิ่นน่ะกรอบๆหวานๆ กินเท่าใดก็บ่เบื่อ
แห้งแซ่บ อ่อนเนี่ยค่ะ
อืม อ่อน
เดี๋ยวได้มาปลูกเนาะ
แม่น ป่าแถวนั้นมีแต่ป่าหน่อไม้พี่น้องป่าหน่อไม้เฮีย ส่วนหลายหน่อไม้อื่นคือบ่เห็น
แม่อยู่บ้านหนองแวงหน่อไม้หยัง
หน่อไม้ซอส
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 พันธุ์เดียวกับหน่อไม้ซอสนั่นแหละแต่ว่าหน่อใหญ่กว่า
ลำใหญ่ยาว
อืม
หน่อไม้เฮีย ไม่ซ้อนแล้วมันมีลำใหญ่
หน่อไม้ซอสคันเพิ่นยาวไข่อันนี้ขึ้นแล้วแม่นบ่มีหน่อแล้วเดะเป็นแบบ โล่งๆถ้าสิเอามาแกงอะหน่อประมาณนี้
เป็นบ้องใหญ่
หน่อส่ำนี้ เป็นบ้องใหญ่แบบบ่มีหยังหั้น
ทางขึ้นเวียงผมมีแต่หน่อไม้ไร่
อืม
อืม
ตามแคมทางเนาะธรรมชาติค่ะขนาด
อันแคมทางในผาแหละไม้สังผา
อืม
อืม
มันออกตามผาก็แซ่บอยู่หนอนนะกันนะ
เขาทุกว่าโตเกียวน้องน้อยบ่ย้านบ่วะ
อืม
เห็นรถเมล์โตนขุมมาพี่น้อง เขาซุกขาขี่ไปท่าแขกแทบนี้ยังย้านเลยนะคะ
ห่อนแอวไปนำเพื่อ
อืม
อยู่ท่าแขกมีบ่อนหนึ่งพี่น้องโหดกว่าหมู่เลยคือรถเมล์มันสิหงาย
ขึ้นเมีย
อืม
พี่น้องแบบป๊าดรถเมล์สองชั้น
คือรถเมล์มันสิปีนเนี่ยมัน
อืมแม่น
แม่น น้องโตเกียวจนหน้าเหวอถ่ายบ่ทันสัตว์นะคะ
สาวซุกยังย้าน
ย้านแฮงพี่น้อง
บ่ฮู้เฮ้ย
เนาะ บัดอันนี้ยังว่าจิ๊บๆไปทางเวียงเต็กกว่านี้อีก
แห้งกว่าทางเฮาอีกก็โอ้ยบังบ่เป็น
อืม
ยาแล้ว
ย้านบ่กล้าเดินทางช่วงนี้สาวซุกรถเมล์บ่กล้าคันรถน้อยไคน่ะ
มันสูง
คันเพิ่นกวาดทางแล้วตกแรงคือจักโมง
รถเมล์สองชั้นแฮ่งเป็นตาย้าน
ถ้าเพิ่นซ่อมทางแล้วนะพี่น้องพอไปอยู่
เนาะ
ธรรมชาติแคมทางอยู่แถวอันหินบูนพี่น้องป้าทูเว้ากับหนุ่งน้อยค่ะขนาดหนุ่งเนาะ
อืม
งาม ธรรมชาติหลาย
อืม
หากอยู่ไสก็บ่คักคืออยู่บ้านเฮาพี่น้องเลย ไปบ้านเพิ่นเพราะว่ามีแต่อิหยังก็ต้องได้ใช้เงินหั้นนะเงินเกือบบ่พอค่ารถมา
อืม
อืม
เกือบบ่ได้มาสวรรค์
อืม
อิหยังก็แพงเนาะติแต่บ่ลงเรือนเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง
ค่ารถก็ขึ้นเนาะ
อยู่เวียงแพงๆแม่
อืมค่ารถก็ขึ้น
อยู่บ้านเฮานี่ อยู่เรือนบางเทื่อบ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้องอยู่เรือนบ่ได้เสียจักกีบ
มีหยังก็อยู่ไปกินไปกินแกงหน่อไม้หน่อมันไปพี่น้อง คันออกจากเรือนแล้วโอ๊ย คันว่าสิบ่ซื้อหยังก็ยังเบิดได้2-3แสนกีบละ
ขนาดเราไปยังบ่ได้ซื้อหยังเดะ
อืม
เป็นแบบเสื้อผ้าบ่อิหยังบ่นะ
ซื้อแต่ของกินเนาะ
มีแต่ซื้ออั่นกินข้าวแล้วก็
อืม
ข้าวเปียกถ้วยละ 30
เช่าห้อง
อืม
เกินไปเนาะ แพง
เผื่อฮอดเวียงจันทน์นะจนเจ็บแอว
<laughs>
โยกโยกโยก
ขึ้นรถบ่ได้กินหยังเลย น้ำหนักจนลงพี่น้องเอ้ย <laughs> กินหยังบ่ได้ยันวินรถทางบ่ดีเด้
ทรมานเดินทางไกลสาวสุกนะพี่น้อง มันแบบ ย้อนเมารถ รถแบบมันตนขุมแล้วก็เบรกตลอดแบบนี้นะ ถ้าแบบ
พี่พุ่น
เมา
ปา แมสน้องโตเกียวใส่สองชั้นแดงเบิดทางใน
อืม
จมูกคือกันพี่น้องแดงเบิดป้าโถว่ะ บางคนเต็กบ่ได้ใส่แมส
ฮ้อนเข้ากับบรรยากาศเลยพี่น้อง แกง
เข่าสูงส่ำน้องน้อยเลย เกี่ยวพอดีบ่เห็นคนเลย
ท่วมหัว
งามคักพี่น้องเอ้ย
แนมไปคือบ่เห็นหัวบ่เห็นคนเลย
กำลังสิอ้อยคม
ไกลออกพรรษาเนี่ยบ่จักเนาะแม่เนาะ
อืม
ไปไล่นกแต่ละมื้อ เอาอันฝาหม้อสองอันนะเปิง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 
เอากองมาตีเนาะ
อืม
มันได้ยินเสียงดัง ปุ๊บ
อืม
หลายอีหลีนกบ้านเฮานะ บ่แม่นเว้า
แถวทางเมืองเวียงยังบ่สุกเลยแม่ เข้าแม่น
เข้าอะ
บางบ่อนยังบ่ออกฮวงบางบ่อนยังบ่ออกฮวง
เพิ่นเฮ็ดตามภู
บอกอายเพิ่นว่าแซ่บขนาดแกงหน่อไม้ว่ามาเติมฮอบสองพี่น้องเฮาก็จนเบิดเกลี้ยงเนาะ
เกลี้ยงจานเหลือแต่ผัก
จากพูนๆนะพี่น้องเบิดเลย
เบิดเจยเนาะ
<laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ
สบายดี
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 บาย
ลืมแล้วก็ชื่อว่าแม่นึกชื่อแล้วแม่ลืม